โอเค สวัสดีครับ สวัสดีตอนเช้านะครับ ก็เช้าวันที่ 15 นะครับ <coughs> 15 พฤษภาคมเนาะ 2568 นะครับ ตอนนี้ก็ 7 โมงนะครับ 49 นาที คลิปนี้นะครับ คลิปนี้ก็มาอัปเดต Bitcoin นะครับ Bitcoin ETH แล้วก็ XRP เนาะนะครับ ก็เมื่อวานไม่มีอัปเดต เพราะว่ามันไม่ไปไหนนะครับ แต่ก็มีอัพกราฟให้ในกลุ่ม <coughs> ก็สถานะนะครับ สถานะก็ขึ้นคลื่น 3 เนาะ คลื่นลูกที่ 3 นะครับ เป็นเวฟ 5 ของคลื่นลูกที่ 3 เดี๋ยวเรามาไล่ขาเวฟ 5 นะครับ ก็ตามที่เรียนกันมานะครับ เวฟ 5 ก็ต้องเคลื่อนที่เป็นรูปแบบเทรนด์นะครับ เวฟ 5 ก็ต้องมีเทรนด์ ความหมายก็คือเวฟ 5 ก็ต้องมี 5 คลื่นนะครับ สถานะของเวฟ 5 เนาะ เวฟ 5 เดี๋ยวสักครู่นะครับ เอ้ย เมาส์ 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 สักครู่นะครับผม เมาส์ไม่ทำงาน ไอ้ปากกาวาดไม่ทำงาน โอเคมาละ ถ้าจะดูตามโครงสร้างนะครับ ภาพนี้ก็เหมือนยังเหลือขาขึ้นอีกประมาณ 2 สวิงนะครับ ซึ่งปัจจุบันเนาะ ปัจจุบันณขณะนี้นะครับ แอดดรีมมองว่าตรงนี้เนี่ย บริเวณ 105,600 กว่าๆเนี่ย มันเป็น 3 ย่อย อ่ะ เนี่ยคิดว่าเราอยู่ชุดนี้ อ่ะจำภาพนี้ไว้นะครับ ส่วนตัวเนาะส่วนตัวมองว่าเนี่ย จุดนี้นะครับ ยังเหลือ อีก1สวิงเนาะสำหรับเวฟ3ใหญ่แล้วก็ย่อแล้วก็ขึ้นอีก1แบบนี้นะครับ ก่อนที่จะ ปรับฐานเนาะปรับฐานจะหนักจะเบาก็อีกเรื่องนึง เราอาจจะอยู่ขามันน่าจะเป็นขาขึ้นรอบใหม่ไปแล้วก็ได้นะครับอาจจะเป็น ขาขึ้นชุดใหม่ไปแล้วเนาะ ก็รอการปรับฐานรอบหน้านะครับสำหรับ คนที่ตกรถมันอาจจะยกโลรอบถัดไป อาจจะอยู่ 80,000 ปลายๆก็ได้นะครับ ก็เป็นไปได้เหมือนกันน่าจะจบตรงนั้นนะครับ เพราะว่าเอาคอยหลายตัวมันเป็นขาขึ้นอย่าง XRP เนี่ย มันก็เหมือนจะจบไปแล้วจบขาลงไปแล้วเนาะ เว็บ2ก็ไล่กันมานะครับ ครับ เขาเรียกอะไรโต้คลื่นโต้คลื่น มันก็มี ผิดบ้างแหละ เนาะ อ่ะโอเคตามกันต่อเนาะเดี๋ยวจะมาซูมชุดนี้ให้วันนี้นะครับ3 4 5แล้วก็จะเป็น3ใหญ่ ย่อ4แล้วก็ขึ้น5อีก1ลูกนะครับอาจจะเป็นเวฟ1ของเวฟ1ใหญ่ของ ดีกรีใหม่แล้วก็ได้เนาะชุดนี้ ก็มอนิเตอร์ดีๆนะครับ แต่ถ้าไม่ใช่เนี่ย ถ้าสมมุติมันขึ้นไปจบเวฟ5เนาะก็อาจจะมีพักฐานใหญ่นะครับก็ 60,000 พักฐานไม่ใหญ่ก็ 80,000 กว่าประมาณนี้คาดการณ์ Bitcoin แต่ใดๆก็ต้องไล่ขาลงไปอยู่ดีนะครับโอเค Bitcoin ไล่ขานี้ จะเป็นยังไงต่อ15 นาที ก็ในกลุ่ม @dream แจ้งว่าชุดนี้เป็น diagonal นะครับ เป็น diagonal เวฟ1อยู่ตรงนี้1ของ1ย่อยเนาะ1ของคลื่นลูกที่5นะครับ มันน่าจะต้องยก ดีกรีอันนี้ขึ้นมาอีก ชุดนี้เป็นไดเอตอนแรกตกใจเหมือนกันเอ๊ะเป็น rebound ลงต่อหรือเปล่า ดีที่เป็น5สวิง เคลื่อนที่รูปแบบ5สวิงนะครับเป็นเทรนเนาะแสดงว่าเทรนยังไม่ขาขึ้นยังไม่จบนะครับ 2 4 โอเค ชุดนี้ก็จะเป็นเวฟ 1 ย่อย แล้วก็ 2 ย่อย 3 4 5 สีที่ยังไม่ชัวร์เอาไว้ก่อน สีดำนะครับ สถานะปัจจุบันที่ยังปรับไม่จบเนาะ มันอาจจะพัฒนาไปสู่รูปแบบอื่นก็ได้นะครับ เดี๋ยวเราอยู่ขาปัจจุบัน ให้ซีนอันนี้ก่อนเนาะ ซีนนรกไว้ก่อนนะครับ ถ้าหลุด 100,000 เนาะ ถ้าหลุด 100,000 กับ 700 ชุดขาขึ้นมีโอกาสที่จะถูกทำลายไปแล้วนะครับ ก็จะต้องกลับลงมาบริเวณนี้ 94,000 เนาะ หรือ 96,000 นะครับ ถ้าลงมาแตะนะครับ ให้มองว่าชุดถัดไปจะเป็นขาลงมาตรงนี้เนาะ โอเค เอาชุดผิดซีนไว้ด้วย จะมองขึ้นอย่างเดียวก็ไม่ได้นะครับ <coughs> 12 เนาะ เดี๋ยวจะเอาสัดส่วนของชุดนี้ ขาขึ้นรอบนี้ มาขยายมาคำนวณเพื่อที่จะหาเป้าเวฟ 3 ย่อยนะครับ ไดเอส่วนใหญ่จะวิ่งนะ จะวิ่งจะขยาย ค่อนข้างที่จะมั่นใจได้เลยว่าจะวิ่งนะครับ ไม่น่าจะต่ำกว่า 100% เนาะ เอาเบื้องต้นก็คือ 107,000 นะครับ เบื้องต้นก็คือ 107,000 บริเวณนั้น ยังไม่เอา 161.8 นะครับ เดี๋ยวเอา เพราะว่ามันจะปลายคลื่นแล้วเนาะ เราเล็ง 123.6% ก่อน บริเวณนี้นะครับ ถ้าจะเป็น trending เนาะ ถ้าจะเป็น trending impulse นะครับ ต้องทะลุ trend line ชุดนี้ขึ้นมานะ ย่อก็ได้นะครับ หรือจะเป็นไดเอก็ได้ย่อลึกๆเนาะ ถ้าย่อตื้นก็แล้วค่อยขึ้น แบบนี้นะครับ แล้วก็เวฟ 4 จะลงกลับลงมาอีกหนึ่งรอบ ประมาณช่วงนี้แหละ 102,000 เนี่ยแหละ คิดว่านะครับ แต่ว่าต้องรอให้3จบก่อนเนาะ ต้องรอให้เวฟ3จบนะครับเผื่อ3มันขึ้นมาถึง 109,000 เราไม่รู้เราต้องรอดู จบเนาะ Bitcoin นะครับ คาดการณ์ประมาณนี้ แล้วก็จะมีเวฟ4อีก1ชุดเนาะ ตาม guideline ก็คือ4ย่อยกับ4ใหญ่จะอยู่ ใกล้เคียงกันแต่ไม่จำเป็นที่ต้อง มันจะหลุด low หรือไม่หลุด low ก็ได้เพราะมันเป็น wave 4แต่ถ้ามันเป็น wave 2ของชุดถัดไปมันต้องต่ำกว่า wave 4เนาะ นะครับ ต่อไป บิทคอยยังให้น้ำหนักของการเป็นขาขึ้นนะครับที่ยังไม่จบเนาะ ต่อไปเรา มาดู ETH ETH เดี๋ยว ETH ดูภาพใหญ่ละกัน <coughs> ขึ้นทำเว็บหนึ่งนะครับของETH จะเป็นเว็บหนึ่งของ ดีกรีใหม่ไปแล้วนะครับจะเป็นขาขึ้นใหญ่ในรอบถัดไป แต่คราวนี้เราต้องมาหา จุดที่จะเป็นเว็บหนึ่งแล้วก็เตรียมตัวพักฐานนะครับ ก็เบื้องต้น 3 4 5 1 1 2 3 1 2 3อ๋อ3อาจจะจบไปแล้ว1ชั่วโมงนะครับ time frame 1ชั่วโมง3อาจจะจบไปแล้วเนาะ3เตรียมขึ้นเวฟ5เพื่อที่จะเป็น3ใหญ่ ไม่รู้เท่าไหร่ นะครับไม่รู้เท่าไหร่ จะมีย่อ1ทีแล้วก็ขึ้น คาดการณ์น่าจะโซน 3,000 นะครับคิดว่าน่าจะ 3,000 เวฟหนึ่งน่าจะอยู่โซนนั้นเนาะ 3,000 ก็โซนนี้ก็น่าจะต้อง ปล่อยของอะนะครับคิดว่าจะกลับลงมาถึง 2,000 ต้นๆเลยนะครับ ก็จะเป็นเวฟ2เนาะอ่ะยังมองขึ้นได้อีกนิดนึงนะครับแต่ว่าด้วยอัพไซด์ที่มีจำกัดเนาะ สำหรับท่านที่ตกรถก็แนะนำให้รอดีกว่านะครับถ้าท่านใดที่ได้มาโซน 1,700 เนี่ย ก็ถือยาวได้อยู่เนาะ ถือยาวได้อยู่ ถ้าเล่นรอบก็ปล่อยโซน 3,000 ก็ได้แล้วรอช้อน 2,000 2,200 นะครับ คิดว่าน่าจะเป็นภาพนี้เนาะ น่าเป็นขาขึ้นยาวแล้วนะครับ เป็นขาขึ้นยาว ก็ต้อง หลายตัวนะมองเป็นขึ้นยาว แต่ไม่ แอดดรีมไม่มั่นใจ Bitcoin นะครับ มีซีนที่ก็ให้กังวลใจอยู่ เดี๋ยวก็รู้แล้วแหละนะครับไม่นาน ต่อไป XRP XRP ก็ เตรียมตัวไปคลื่น 3 นะครับ ขึ้นต่อ ขึ้นต่อ แต่มันก็ มาอยู่บริเวณที่จะเป็นคลื่น X ซะด้วย แต่แพทเทิร์นแบบนี้มันมักจะขึ้นต่อนะครับ ก็จอ 61.8 เนาะ ต้อง มารอดู 2.7 จะผ่านได้ไหมนะครับ ผ่านไปปิดแท่งเนาะ โอเค ก็มองคลื่นหนึ่งอ่ะ ขึ้นไปทำคลื่นหนึ่ง 5 สวิงนะครับ 1 2 3 4 5 อาจจะ all time high แต่ถ้าไม่ all time high ก็ต้องเห็น 3 4 บริเวณก่อน all time high เนาะ โซนนี้ ก็จะนับเป็นคลื่นหนึ่ง แล้วก็ย่อเพื่อที่จะขึ้นต่อ นะครับ หรือถ้าไม่ขึ้นเป็นเทรนด์นะครับ ไม่ขึ้นเป็น trending impulse ชุดนี้ก็จะต้องเป็น ได A แบบนี้ 1 2 3 4 5 แบบนี้นะครับ แล้วก็จะเป็น 1 เหมือนกัน ชุดนี้ก็จะปรับลงมาแนวรับ โซนนี้ เนาะ แล้วก็จะขึ้นยาว น่าจะประมาณนี้ เพราะว่าเทรนด์จะมีได้ 2 รูปแบบ trending impulse แต่ terminal ไม่น่าจะเป็นไปได้ เพราะว่าถ้าเกิด terminal มันจะ เอฟเฟกต์ของมันจะต้อง new low เนาะ ก็จะเหลือ diagonal กับ trending impulse นะครับ 2 อย่างเท่านั้น แต่คาดการณ์ว่าจะเป็น trending เดี๋ยวก็พุ่ง คิดว่าพุ่งนะ ไม่น่าจะเป็น ได A ปรับ 2 4 แบบนี้ ไม่น่าจะเป็นภาพนั้น นะครับ ไม่น่าจะแบบนี้ เพราะว่า ได A ชุดแรกแล้วมันจะมักจะระเบิดนะครับ ก็อาจจะผิดก็ได้เนาะ เดี๋ยวรอดู แต่ใดๆก็คือน่าจะเป็นเทรนด์ น่าจะเป็นรหัสเทรนด์ แต่เทรนด์ประเภทใดเดี๋ยวเรามาค่อยมาดูกันนะครับ ก็เบื้องต้นเป้าหมายก็ double top นะครับ มอง DB top แล้วก็ย่อ1ที ถึงจะไป ไม่เชื่อว่า แอดรีไม่เชื่อว่าจะพุ่งขึ้นเลยทะยานขึ้นเลยนะครับ ตาม demand supply zone ก็ต้องลงมาทดสอบ demand ที่ใกล้ที่สุดก่อนเพื่อที่จะทำ supply เพื่อที่จะขึ้นไปชนะ supply ในชุดถัดไป ชุดแรกถ้าขึ้นมา ทำ high ถึงจะทำ high ก็ตาม มันจะต้องกลับลงมาทดสอบคิดว่านะ คิดว่าต้องลงมาทดสอบ demand ก้อนใดก้อนหนึ่งก่อนเพื่อที่จะขึ้นไปนะครับ base นี้ base ราคานี้มันมาจาก low เนาะยังไม่เคย ส่งไป ได้เกิน all time high base โซนนี้ส่งได้ถึงแค่นี้นะครับ อ่ะก็รอดู แต่มุมมองคือ ขึ้นแล้วย่อเพื่อที่จะขึ้นต่อนะครับ ก็ยังมองรอแนวรับอยู่ เดี๋ยวจะฝนเล็บรอแล้วนะครับ ใกล้ที่จะได้ซื้อแล้ว ขอมีสักนิดนึงเนาะถือสัก4 ปีน่าจะรู้เรื่อง3 ปีก็ได้อ่ะ3 ปี XRP น่าจะรู้เรื่องนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ไม่ใช่คำแนะนำทางการลงทุนเนาะ ก็ ส่วนใหญ่ฟอร์มตัวเป็นขาขึ้น นะครับ ถ้าขาขึ้น ก็จะมี พักฐานในอีกรอบหนึ่งเนาะ มันต้องมีพักฐานอีกรอบหนึ่งเพื่อที่จะขึ้นยาวนะครับ ก็ ความฝันก็คือ Bitcoin อาจจะไปถึง 500,000 แหละ แต่ว่ามันจะไปยังไงเราก็ต้องค่อยมาดูกันนะครับยังต้องใช้เวลาเหมือนเดิม ภายใต้เงื่อนไขของเวลานะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ ใช้วิจารณญาณในการรับชมเนาะขอให้ทุกท่านโชคดีครับ สวัสดีครับ